ทำยังไงดีนะคะ แอบชอบเขามานานแล้วนะคะ แล้วก็พอเปิดเผยใจไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเขาพยายามหลีกเลี่ยงตลอดเวลาเลย ตอนนี้คือท้อมาก แล้วก็รู้สึกไม่ดีสุดๆไปเลยนะคะ เพราะว่าแอบรักเขามานาน แล้วก็ยอมรับว่ารักเขานะคะ อาจารย์เปิ้ลต้องขอให้กำลังใจก่อนค่ะว่าความรักเนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ สิ่งที่จะทำให้ดึงดูดความรักจำไว้นะคะ ความสุขสดใสเท่ากับพบรักแท้ ความสุขสดใสเท่ากับพบรักแท้ค่ะ คราวนี้คุณเล่าว่าคุณชอบเขามานานละนะคะ แล้วทีนี้ก็อยู่ๆเขาก็ย้ายไปหายไปนะ ย้ายไปหายไปแล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็เลยรีบเปิดเผยความรู้สึกเลยโดยการแอดไลน์ไปบอกเขา จากนั้นเขาก็หลีกเลี่ยงไปการคุยเรื่องอื่นอยู่ตลอดเวลา นี่อาจารย์เปิ้ลไม่อยากให้คุณมองความรักในแง่ร้ายนะคะ เป็นไปได้สองประเด็นว่าหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้ชอบคุณมาตั้งแต่แรก แล้วพอคุณเนี่ยไปบอกว่าคุณชอบเขา เขาแสดงตัวแบบว่าเออเหมือนกับว่าทำตัวไม่ถูก สองเขาอาจจะไม่ได้ชอบเราเป็นสารตั้งต้น แต่ก็รักษาแล้วก็ถนอมใจเราโดยการยังพูดคุยกับเราอยู่ เพราะฉะนั้นในเคสนี้ถือว่ายังเป็นเรื่องที่ดีอยู่นะคะ ทีนี้จะต้องทำยังไงดี ตอนนี้ท้อมาก เอากลับมาที่ตัวเราก่อนค่ะว่าเราไม่ต้องท้อค่ะ บางครั้งการที่เรายอมบอกรักใครสักคนหนึ่งหรือว่าเปิดเผยความรู้สึกในใจสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะ อาจารย์เปิ้ลต้องขอชื่นชมค่ะว่าเป็นความกล้าหาญมาก แล้วก็เป็นคำแนะนำที่อาจารย์เปิ้ลจะแนะนำลูกศิษย์ตลอดว่าถ้าแอบรักเขาก็ให้บอกเลย ถ้าชอบจะได้ไปต่อ ถ้าไม่ชอบจะได้ออกสู่ตลาดใหม่ค่ะ ในเคสนี้นะคะ มันเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะกลับมาชอบเรา และก็เป็นไปได้ว่าการที่เราทำตัวแบบที่อาจารย์เปิ้ลแนะนำนี้จะทำให้คุณนั้นได้เจอรักแท้คนที่ได้แต่งงานด้วยเป็นสามีในอนาคตเป็นภรรยาในอนาคตนะคะ นั่นก็คือคนเรานะคะ ชอบของที่เกินอาจเอื้อมค่ะ เช่นวันนี้คุณบอกรักเขาไปแล้วเนี่ย เขารู้แล้วล่ะว่าถ้าฉัน say yes เธอต้องเป็นแฟนฉัน ถ้าฉันไม่ say yes เนี่ย เธอก็ยังรอฉันอยู่ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องไม่ให้เขารู้สึกว่าคุณ standby เขา กลับมาที่ตัวเองค่ะ มี passion เรื่องความสวยค่ะ คุณอิน คุณรู้สึกว่าคุณสวยที่สุด คุณน่าสนใจที่สุด คุณดูดีที่สุดนะคะ แล้วก็มี passion ด้านความรวยค่ะ หลายๆคนนะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยจะหลงใหลผู้หญิงผู้ชายที่มี passion ด้านความรวยค่ะ เอะอะอะไรคุยแต่เรื่องเงินค่ะ เฮ้ยฉันต้องหาเงิน ฉันหาเงินเก่ง ฉันต้องต้องทำธุรกิจนี้ ฉันต้องไปเรียนรู้นั่นนี่ รู้สึกว่าเขามี passion น่ะ รู้สึกว่าเขาน่าสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขายังไม่ตอบตกลงเราอ่ะ แสดงว่าต้องยอมรับความจริงว่าเรายังน่าสนใจไม่พอ ซึ่งการที่เราจะน่าสนใจนับแต่นี้เป็นต้นไป ไม่ได้น่าสนใจเพราะเขา แต่เราจะน่าสนใจเพราะเรารักตัวเองค่ะ จากนั้นสวยที่สุด เวลาที่คุณทำท่าหน่อยๆเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเขาแอบดูคุณอยู่นะว่า เวลาที่เขาไม่ได้แสดงท่าทีตอบรับคุณเนี่ย คุณมีวิธีการจัดการกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังไง แล้วบังเอิญว่าไม่รับรักก็ช่างสิ ฉันก็ยังสวยต่อไป ฉันก็ยังรวยต่อไป ฉันโพสต์หน้า Facebook สนุกสนานเป็นชีวิตที่มีความสุข ใครอยู่รอบตัวฉันโชคดีมีความสุข เพราะฉันเป็นคนที่ตลก เป็นคนที่สนุก เป็นแสงสว่างค่ะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คน มีความหวัง มีกำลังใจ มีชีวิตต่อไปอย่างมีความสุข แล้วก็มีอนาคตชีวิตที่ดี เพราะฉันมั่นใจว่าชีวิตต้องดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น แล้วใครที่ได้ฉันมาต้องโชคดีแน่ๆเลย ถ้าคุณใส่ความรู้สึกนี้ไปได้เนี่ยเขาถึงจะเสียดาย หรือว่าอาจจะมองว่าเอ๊ะเรามองคนนี้ผิดไปหรือเปล่า แล้วคุณจะต้องไม่แสดงท่าทีว่าโอ้โหคลั่งเขามากแบบอยากได้จนเนื้อตัวสั่นคุณคือคนเดียวในโลกใบนี้ไม่ประมาณว่าเออถ้าคุณคุยก็ดีอ่ะสนุกดีแต่ถ้าคุณไม่คุยฉันก็มีคนคุยอีกเยอะนะอันนี้แหละค่ะจะทำให้เป็นจุดพลิกจุดเปลี่ยนเลยค่ะสำหรับการแอบรักแล้วกลายเป็นโดนตามเนี่ยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องขึ้นอยู่ที่คุณเนี่ยต้องแข็งแกร่งต้องสตรองนะคะว่าในโลกใบนี้ยังไงซะคุณก็มีคู่แท้ยังไงคุณก็มีรักแท้ถ้าอะไรที่มันยากตั้งแต่ต้นเป็นไปได้ไหมอะไรที่ยากไม่ใช่อะไรที่ใช่ไม่ยากเวลาที่คุณสดใสสวยสะพรั่งนะคะดูดีหล่อเท่ฉลาดเงินเข้าเยอะๆเนี่ยคุณจะเจอคนที่เคมีเข้ากันเพราะฉะนั้นขอย้ำค่ะสุขสดใสเท่ากับพบรักแท้สุขสดใสเท่ากับดึงดูดความรักเพราะฉะนั้นอยู่ในโทนของความรักไว้เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกท้อด้อยค่าตัวเองเขาไม่เอาเราเหรอไม่มีใครอยากได้เราจริงๆค่ะเหมือนคุณน่ะมีคนมาเสนอความรักให้คุณไอ้คนเนี้ยผู้ชายคนเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยมันง่อยมากเลยอ่ะไม่มีความสามารถอะไรไม่มีความโดดเด่นเหมือนจะมาดูดพลังเราไปคุณอยากได้คนอย่างเงี้ยมาออกหน้าออกตาไหมไม่มีใครอยากได้เพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นคนที่ทุกคนต้องการซึ่งไม่ได้ฝืนค่ะเพราะเราเป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกเพียงแค่เราวางตำแหน่งใจผิดเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นลองเอาไปทำดูค่ะพลิกเกมซะให้เราเป็นคนที่ถูกความรักตามให้เราเป็นคนที่โดนรักค่ะและถ้าใครต้องการความจริงจังมากกว่านั้นนะคะอาจารย์เปิ้ลมีคอร์สค่ะสิบเจ็ดวิธีตกหลุมรักรอบที่ล้านทักมาที่ inbox fanpage Facebook นะของอาจารย์เปิ้ลนะรับรองเรียนจบปุ๊บเป็นสาวทรงเสน่ห์เป็นหนุ่มทรงเสน่ห์แน่นอนค่ะอย่าหมดหวังเรื่องความรักรักแท้มีจริงคุณคู่ควรกับความรักที่ดีที่สุดนะคะอาจารย์เปิ้ลให้กำลังใจทุกคนค่ะคุณคู่ควรกับรักที่ดีที่สุดค่ะ